วันสุดท้ายกับกิจกรรมฉลองช่วงตรุษจีนปี 2568 วันนี้เป็นวันของผ้า 1677 2 และ 20 MF ครับ 2 ผ้าที่ทอแน่น หน้าเรียบ ย้อมสีเข้มแบบจัดๆ มาเริ่มกันที่ 1677 2 ผ้าน้ำหนัก 17.5 ออนซ์ที่ไม่หนาไม่บางจนเกินไปครับ จุดเด่นอยู่ที่การใช้ cotton จากประเทศซิมบับเวที่ทำให้ผ้ามีความสวมใส่สบาย สามารถใส่ปั้นเฟดได้ในทุกๆวัน ผ้าย้อมสีเข้มสามารถปั้นเฟดได้อย่างคมชัด เฟดจะออกมาสีฟ้าฉ่ำสวยงามเลยครับสำหรับท่านที่กำลังอยากเริ่มปั้นเฟดผ้าที่มีความทอแน่น แต่ยังไม่อยากใส่ผ้าออนหนามากก็ขอแนะนำเป็น 1677 2 ครับ 20 MF 20 on Master of Fade หนึ่งในผ้าที่ถูกใจนักปั้นเฟดหลาย ๆ ท่าน จุดเด่นอยู่ที่การที่เราเลือกใช้ cotton จากเมมฟิสสหรัฐอเมริกา ที่มีคุณสมบัติในการดูดซับสีที่ดีทำให้สามารถย้อมสี indigo ได้อย่างเข้มแล้วก็ลึกมาก ๆ ครับ บวกกับการรักษาสี indigo หรือ hold indigo ที่ดีทำให้เฟดออกมาสีฉ่ำเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ครับสำหรับนักปั้นเฟดเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ควรพลาดกับผ้ารหัสนี้ครับ โดยวันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ครับ ทุกๆท่านที่ซื้อกางเกงยีนขายาวรหัสผ้า 1677 2 แล้วก็ 20 MF จะได้รับขาสั้น Summer 68 ผ้า 14.5 ออนแถมฟรีไปด้วยเลยครับ PIGER WORKS ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความสนใจกับโปรโมชั่นในครั้งนี้ครับ ส่วนท่านที่สนใจผ้า 1677 2 กับ 20 MF ก็รีบมาจัดเลยครับผม ห้ามพลาดครับ